ส่วนนี้นะคะ ทอดปอเปี๊ยะของเราค่ะ พร้อมบริการไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมาผัดหมูสับกันนะคะ วันนี้เราไม่มีกะเพราค่ะมื้อเจ้าค่ะ เราจะมาผัดเป็นไส้หน่อไม้แทนแบบน้ำมันหอยขลุกขลิกคือเก่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ปกติแอนจะทำกะเพราหมูสับนะคะ แต่มื้อนี้ไม่เอากะเพราหมูสับค่ะ สิเอาเป็นอย่างอื่นแทนค่ะ เป็นผัดหน่อไม้หมูสับแทนนะคะ จะไม่ทำเผ็ดนะคะ วันนี้กะเพราอ่อนหมูสับบดนี่ หมูสับนี่ เพราะว่าจะมีลูกค้ามา เขาสั่งไม่เผ็ดค่ะวันนี้ ปกติจะทำเผ็ดนะคะ เราจะใส่ไปในพอปริมาณค่ะ คั่วให้หอมเหมือนเดิมเลยนะคะ มื้อเจ้าค่ะ หมูก็เหมือนเดิมค่ะ แอนได้จัดการลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่รู้จะใส่ขนาดไหนนะคะ ใส่หมดเลย อื้อฮือโลดเนาะค่ะเนาะ เหมือนเดิมค่ะ อื้อฮือเหมือนเดิมนะคะ อุ้ย แอนพูดผิด ไม่ใช่หมู เนื้อค่ะ อุ้ย ข่อยกะเป็นไปหลายคือกันเด้อค่ะ เนื้อค่ะ เนื้อ ขอโทษค่ะ จะเหยาะน้ำลงไปนะคะ ทำไมถุงมือมันเป็นลื่นๆ อ่ะ
ทำงานไปยาวๆเลยนะคะวันนี้
แกงกะทิไก่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงไปพร้อมกันนะคะ อันนี้แอนก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ
คนนะคะ คนนะคะ
นี่นะคะ แอนจะใส่เหยาะหน่อไม้ลงไปนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ส่วนอันนี้คือหอมหั่นเหยาะลงไปเหมือนเดิมนะคะ คนสักหน่อยนึงค่ะ หม้อนี้เราจะ เขาเอิ่นหยังเนาะ จะเพิ่มความนัวที่น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ออกให้ออกนัวๆไปทางซีอิ๊วขาวค่ะ จะทอดปอเปี๊ยะไปด้วยเลยนะคะ อุ้ย ผิดหม้อค่ะ โอ้ย ว่าจะใส่หม้อนี้ <laughs> ในใจนึกว่าจะตักซีอิ๊วขาวไปใส่หม้อแกงค่ะ ตักน้ำไปใส่จวกโหลดค่ะมื้อเจ้าค่ะ โอ้ยนอเฮ้อ เอา ใส่ไปเยอะๆ นี่ค่ะ รอเดือดชิมคือโอเคนะคะ เตรียมค่ะ ไปเวอร์ค่ะ ไปเวอร์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดเนื้อของเรานะคะ เรียบร้อยพร้อมบริการค่ะเพื่อนๆค่ะ ลืมเปิดไม่เอาเราได้บานนี้ หูมืดมากเลยค่ะ ไฟแอนตาย1หลอดนะคะ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามแอนด้วยนะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปไปสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ